สวัสดีครับห้าทีรู้เรื่อง ฟุตบอลเข้าสู่ยุคใหม่กันเรียบร้อยแล้วนะครับ New Normal แล้วก็ภาพของบุนเดสลีกาเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาถือว่าเป็นอีกหนึ่งครั้งครับที่ผมเชื่อว่าหลายๆคนคงจะไม่เคยเห็นไม่เคยเจอมาก่อนครับแต่ว่าอันนี้แหละครับมันเป็นสิ่งที่เราต้องปรับปรุงตัวกันต่อไปนะครับให้เข้ากับสถานการณ์ณปัจจุบันนี้ให้ได้นะครับแต่ว่าถ้าว่ากันในผลลัพธ์แล้วนะครับผมเชื่อว่าหลายๆคนน่าจะ ทึ่งอยู่นะครับกับกับผลงานของโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ครับที่เตะเมื่อคืนวันเสาร์ที่ผ่านมาแล้วก็พระเอกของงานนะฮะก็ต้องชี้เป้าไปที่เด็กคนนี้เลยครับเออร์ลิง บราวน์ ฮาลันด์นะครับกองหน้าทีมชาตินอร์เวย์นะครับอายุแค่สิบเก้าปีเชื่อว่าหลายๆคนคงคุ้นชื่อแล้วก็รู้จักกันเป็นอย่างดีเพียงแต่ว่าอาจจะยังไม่ค่อยได้เคยเห็นลงเล่นแบบเต็มๆเท่าไหร่นะฮะแต่ว่าในช่วงเวลานี้บุนเดสลีกาเขาต้องยืนหนึ่งอยู่แล้วเขาต้องรอดูแล้วก็ไม่ได้ผิดหวังครับผลงานแบบโอ้โห คือเห็นแล้วแบบว้าวอ่ะว้าวเลยครับนี่คือกองหน้าตัวเป้ายุคใหม่ที่มันแบบ สามารถเคลื่อนตัวได้ดีมีความปราดเปรียวนะฮะเล่นกับทีมแล้วก็คอยสนับสนุนยืดหยุ่น คือสามารถวิ่งพล่านได้หมดแล้วก็ทักษะแล้วก็ skill ที่ตัวเองมีอยู่เนี่ยมันไม่ได้ลดน้อยลงไปเลยแถมด้วยความแข็งแรงความดุดันนะฮะรูปร่างนี่คือแบบพร้อมชนพร้อมปะทะได้ทุกเมื่อ และจังหวะจบสกอร์นี่คือแบบโอ้โหสุดยอดมากสุดยอดมากนะฮะเกมนั้นเนี่ยดอร์ทมุนด์ชนะชาลเก้ไป สี่ศูนย์ ครับมีทั้งยิงทั้งจ่ายแล้วปีนี้เนี่ยฮะซีซั่นเนี้ยมันเป็นซีซั่นแจ้งเกิดอย่างเต็มตัวของ เด็กคนนี้นะครับ เออร์ลิง บราวน์ ฮาลันด์ครับลูกชายของอาฟริเก้ฮาลันด์นะฮะ ตั้งแต่เริ่มต้นจากเรดบูลซาบวกใช่ไหมฮะแล้วก็ย้ายมาอยู่กับโบรุสเซียดอร์ทมุนด์เนี่ยคือรวมทุกรายการนะครับรวมตั้งแต่ในสีเสื้อของเรดบูลซาบวกนะฮะ ชุดของดอร์ทมุนด์เกมลีกในพรีเมียร์ลีกออสเตรียบุนเดสลีกายูเอฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกซีซั่นนี้กดไปแล้วสี่สิบเอ็ดประตูครับ จากสามสิบสี่นัดนะฮะรวมทุกรายการ รวมทุก การแข่งขันนะฮะ สี่สิบเอ็ดประตูจากสามสิบสี่นัดโอ้โหโหดมากแล้วยิ่งถ้าใครได้ดูอย่างเกมล่าสุดที่ได้เห็นไปนะครับผมก็ยิ่งเชื่อว่าแบบโอ้โห ไอเด็กคนนี้คือมันมันไปไกล มากๆแน่ๆนะครับมันมีคุณสมบัติทุกอย่างที่ กองหน้าตัวเป้าในยุคใหม่เนี่ยควรจะต้องมีนะฮะ คราวนี้พอมันจบเกมครับ บรรดาผู้ซัดกรณีหรือต่างๆเนี่ยก็จะจะพยายามออกมาพูดถึงเด็กคนนี้เยอะมากครับแต่ว่าคนหนึ่งที่ผมรู้สึกว่าเออมันน่าสนใจดีนะฮะเลยหยิบยกออกมาเล่าให้ฟังก็คือประเด็นของฟาบิโอ คาเปโลครับ คาเปโลเนี่ยออกไป พูดกับทาง Sky Sport อิตาเลียครับก็เป็นรายการในบ้านเกิดของเขานะครับแล้วก็ด้วยความที่เคยเป็นอดีตกุนซือทีมชาติอังกฤษมันก็เลยมีการ เชื่อมโยงมาถึงสโมสรของในพรีเมียร์ลีกด้วยนะครับพิธีกรเขาก็ถามว่าคิดเห็นยังไงบ้างกับเด็กคนนี้ครับเออร์ลิง เบราท์ ฮาลันด์ก็แน่นอนครับมันมันมีแต่คำชื่นชมครับแต่หนึ่งอย่างหนึ่งประเด็นที่ คาเบโลหยิบยกมาเนี่ยเขาบอกว่านี่คือนักเตะคนหนึ่งที่ ที่สามารถจะเป็นนักเตะในอุดมคติของลิเวอร์พูลได้โดยเฉพาะวิธีการเล่น ระบบที่เยอร์เกน คล็อปพยายามใส่ให้กับทีมณตรงนี้มันเหมาะมาก มันถูกสเปคมันเข้ากับ เออริก บราวน์ ฮาลันด์อย่างมากๆเขาบอกว่าโอ้โหมีความเร็วมีความปราดเปรียวนะครับและที่สำคัญเนี่ยคือสามารถเล่นในช่วงเวลาที่ transition ได้ transition คืออะไร transition คือการเปลี่ยนจากรับเป็นรุกอย่างฉับพลันครับซึ่งมันเป็นวิธีการที่คล็อปพยายามปลูกฝังให้กับลิเวอร์พูลในช่วงหลังๆมาโดยตลอดแล้วทำได้ดีด้วย ที่เราคุ้นเคยครับว่า Gegenpressing เนี่ยนะครับคล้ายๆกันนะครับคือแย่งบอลกลับมาแล้วเปลี่ยนจากรับเป็นรุกอย่างรวดเร็วซึ่งบราวน์ ฮาลันด์ถนัดในการเล่นแบบนี้อยู่แล้วนะฮะ pressing สูงบอล direct คือไม่ต้องใช้จังหวะมากใช้จังหวะฉาบฉวยแล้วแบบว่าออกบัตรปั้ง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 แล้วทำประตูได้เลย สไตล์การเล่นคล้ายๆกัน แล้วคาเปโลยังย้ำอีกนะครับว่าถ้ามาอยู่ในมือของคล็อปเนี่ยที่รู้วิธีการจัดการที่รู้ว่าจะพัฒนาในส่วนไหนของนักเตะแต่ละคนเนี่ย มันจะทำให้บราวน์ ฮาลันด์เติบโตขึ้นและเก่งขึ้นมากไปกว่านี้ด้วยซ้ำไป นะฮะ ตอนย้ายมาอยู่ดอร์ทมุนด์ครับยี่สิบล้านยูโรด้วยค่าตัว ด้วยสัญญาสี่ปีครึ่งนะครับย้ายจากเรดบูลซาลซ์บวร์กมามาถึงตรงนี้เนี่ยหลายคนมองว่าโอ้โหค่าตัวมันอาจจะทะลุไปถึงแต่แต่ ใกล้ๆหลักร้อยล้านยูโรแล้วก็ได้นะครับแต่หนึ่งในเงื่อนไขสัญญาที่น่าสนใจนะครับ คือ ถ้าถึงปี สองพันยี่สิบสอง ครับ สัญญาระหว่างเขากับดอร์ทมุนด์จะมีเงื่อนไขสามารถย้ายทีมได้ในราคาหกสิบสามล้านยูโร คือต้องรออีกสองปีนะฮะถึงจะซื้ออ่าถึงจะใช้เงื่อนไขนี้ได้นะครับในราคาหกสิบสามล้านยูโรนี่แต่ว่าถ้าถ้าตรงเนี้ยช่วงตรงนี้เนี่ยสองพันยี่สิบถึงสองพันยี่สิบสองเนี่ย คือพูดง่ายๆว่าเซ็นสัญญากับดอร์ทมุนด์เนี่ย สองปีแรกยังไม่มีครับแต่ว่าจะสามารถใช้เงื่อนไขได้ก็ตั้งแต่ปีสองพันยี่สิบสองไป นะครับ ทีมใหญ่ตาลุกวาวแน่ๆครับตาลุกวาวแน่ๆแต่คำแนะนำหรือความคิดเห็นจากคาเปโลผมมองว่าก็น่าสนใจ นะฮะที่พูดมาว่าเล่น pressing ได้บอล direct เร็วนะฮะ transition ดีเปลี่ยนจากรับลุกได้ดีคือเราเห็น จากการเล่นของบราฮาเลนแล้วมันแบบมันก็น่าจะคล้อยตามได้ มันน่าจะคล้อยตามได้ครับ คือโอเคเราอาจจะมองว่าเฮ้ยลิเวอร์พูลใช้กองหน้า ตัวที่ไม่ได้สูงใหญ่มากยืดหยุ่นหมุนเวียนแต่ว่าเบราท์ ฮาลันด์เนี่ยอย่างที่บอกแล้วว่าเป็นกองหน้าตัวเป้ายุคใหม่ที่สามารถเล่นยืดหยุ่นได้นะฮะเราอาจจะจำภาพในยุคที่เขาอยู่กับเรดบูลซาโบที่มาเยือนที่แอนฟิลด์ได้นั่นนะครับประมาณนั้นแล้วมันน่าจะเข้ากันดีกับสไตล์แล้วก็วิธีการทำทีมของเยอร์เกน คล็อปป์ เป็นความคิดเห็นจากคาเปโลนะฮะ ผมไม่ได้ ชักนำหรือ <laughs> ชี้ชงใดๆทั้งสิ้นนะครับแต่อะไรก็ตามแต่ย้ำอีกครั้งครับว่าถ้ามันจะมีการย้ายทีมณตอนนี้เผลอๆอาจจะแตะร้อยล้านปอนด์ครับแต่ว่าถ้าจะรอใช้เงื่อนไขในการค่าฉีกสัญญาเนี่ยต้องรอถึงปี สองพันยี่สิบสอง ครับถึงจะใช้ได้ในราคาแค่ หกสิบสาม ล้านยูโรเท่านั้นนะครับส่วนจะจะได้หรือไม่ได้อย่างไร ไม่มีอะไรที่เราคาดเดาได้ครับในโลกของฟุตบอลในยุคนี้ครับสวัสดีครับ